สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทรดทองต้องรู้ประจำวันที่ สิบหก เดือนธันวาคมนะครับในวันนี้เราอยู่กับอาจารย์พี่หมีเหมือนเดิมนะครับนักลงทุนครับสวัสดีครับอาจารย์พี่หมีครับ
สวัสดีครับครูเปาครับ
วันนี้มุมมองทองคำเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับแตกต่างจากของเมื่อวานไหมครับแล้วเดี๋ยวคืนนี้รู้สึกว่าจะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยรวมถึงแถลงการณ์ด้วยครับ
ก็ในมุมมองของราคาทองนะครับ เมื่อวานเนี่ยราคาได้ทะลุกรอบขึ้นมานิดนึง เพราะฉะนั้น เมื่อวานที่เราเล่นตามกรอบกันระยะสั้นนะครับ ก็อาจจะมีหลุดกรอบขึ้นมาเฟรมขึ้นมานิดนึง ก็อาจจะต้องมีบางท่านอาจจะต้องอาจจะต้อง stop loss ลงไป ถ้าในกรณีพอร์ตที่ไม่สามารถเหวี่ยงได้นะครับ ส่วนบางท่านที่เหวี่ยงได้ก็ยังผมก็ยังแนะนำให้รอก่อนได้นะครับ เพราะเดี๋ยวราคาทองจะปรับลงได้อีก ส่วนวันนี้เดี๋ยวมันจะมี ตัวเลข การประกาศอัตราดอกเบี้ยของทางสหรัฐนะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าคงดอกเบี้ยอยู่แล้วนะครับ แต่ในรายงาน statement ออกมาเนี่ยค่อนข้างเต็มสิบผมให้แย่หกนะครับ โดยรวมแล้วแย่หก ก็คือพูดง่ายว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่จะหนุนให้ทองขึ้นได้อีกระยะสั้นนิดนึงในช่วงตีสองวันนี้ แต่พอขึ้นไปแล้วปุ๊บ เดี๋ยวพอตีสองขึ้นบ้านเรานะครับ ก็จะมีการ แถลงจากคุณพาเวลนะครับ เกี่ยวกับนโยบายการเงิน ซึ่งดูแล้วมีการคาดการณ์ว่าจะเพิ่มโปรแกรมการอัดฉีดเงินนะครับ เข้าซื้อพันธบัตรเพิ่ม ตัวนี้จะส่งผลให้ราคาทองปรับขึ้นได้อีก ผมมองว่าตลาดเนี่ยเล่นมาสองวันแล้วนะครับ ที่เล่นเก่งคือขึ้นมา วันนี้อาจจะขึ้นไปอีกได้ระยะหนึ่งนะครับ คือจะเป็นวันสุดท้ายที่ขึ้นละ ที่ในมุมมองผมนะครับ
โอเคครับผมทีนี้ถ้าอาจารย์พี่หมีบอกว่ามันน่าจะเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับว่าอาจจะมีการปรับฐานลงมาด้านล่างแบบนี้ครับก็คือจะเป็นในกรณีที่ว่าตลาดเนี่ยค่อนข้าง price in ไปแล้วใช่ไหมครับประมาณนี้
ใช่ครับ ตลาดค่อนข้างรับรู้เรื่องนี้ไปแล้วนะครับ ก็เลยเล่นกันมาก่อนแล้วนะครับ แล้วก็เลยกลายเป็นว่ามันอาจจะขึ้นไปไม่ได้ทำไฮใหม่ได้ครับ
โอเคครับแล้วอย่างนี้คือในส่วนของตัวมาตรการกระตุ้นทางภาครัฐแหละครับผมที่สำนักข่าวต่างๆเขาลงแบบนี้มันจะมาเป็นแรงหนุนให้กับทองคำเพิ่มเติมอีกไหมครับหรือว่าก็น่าจะขานรับกันไปทั้งหมดและทั้งสองตัวเลยครับอยู่นี้
ไอ้ตัวนั้นผมมองว่าประเด็นนั้นน่าจะยิงเอาไปใช้เล่นในสัปดาห์ถัดๆไปนะครับ ผมมองว่าอันนี้น่าจะยังตลาดยังไม่โฟกัสตัวนั้น น่าจะโฟกัสของเฉพาะนโยบายการเงินมากกว่านะครับ ตัวนโยบายการคลังน่าจะทีหลัง เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวต้องมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ
โอเคครับได้ครับอันนี้ก็คือในเรื่องของตัว Fundamental นะครับและในส่วนของตัว Technical เนี่ยตัวนี้อาจารย์พี่หมีมีมุมมองแล้วก็แนวรับแนวต้านอยู่ตรงไหนบ้างครับวันนี้
ครับ ในส่วนของทางเทคนิคนะครับ วันนี้จากราคาที่มันทะลุขึ้นมาแถวประมาณสักหนึ่งแปดห้าสองขึ้นมา ผมก็มองว่ามันก็ไม่ไม่ผิดรูปนะครับ ยังอยู่ในกรอบอยู่ โดยวันนี้ผมให้แนวต้าน ถ้าราคาขึ้นไปได้จากการรับข่าว เต็มที่คือ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า วันนี้จะเป็นแนวต้านนะครับ ที่สำคัญเลย ส่วนแนวรับวันนี้นะครับ ที่ผมให้ก็คือจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ครับ ก็คือกรอบอยู่ที่ หนึ่ง พันแปดร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า เราจะเล่นอยู่ในกรอบนี้ แต่ระหว่างวันเนี่ยอาจจะซึมขึ้นไปได้อีกสักระยะหนึ่ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงกลางวันเนี่ยเราอาจจะรอย่อสักเล็กน้อย ไม่ต้องถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ก็ได้ แค่ลงมาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด อะไรเงี้ย เราก็ดักบายสวนขึ้นไปทำกำไรระยะสั้นไปก่อน แต่จบวันนี้เราจะไม่เล่นฝั่งบายแล้วนะครับ เราเล่นแค่วันนี้เท่านั้นนะครับ
โอเคครับ ก็เป็นมุมมองประมาณว่าเทรดเอากำไรระยะสั้นๆ แล้วกันนักลงทุนครับ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะรอข่าวในค่ำคืนนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ ก่อนจะจากลากันไปกระผมขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ท่านใดสนใจในส่วนของตัวห้อง Signal วี ไอ พี กับอาจารย์พี่หมีนะครับ ที่จะนำทุกท่านเทรดสดในทุกๆวันที่มีการประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจรวมถึงข่าวนอกตารางด้วยนะครับ ใครสนใจ แอดไลน์ ไอ ดี ที่ด้านล่างนี้มาได้เลยนะครับ พี พี เอ โอ พี โอ แต่อย่าเพิ่งเชื่อนะครับว่าห้องซิกนี้แม่นแค่ไหน นักลงทุนเข้าไปที่ Facebook Page แล้วไปกดนะครับดูที่เพจเทรดทองต้องรู้ก่อน เลื่อนลงมาดูคลิปวิดีโอที่อาจารย์พี่บีเทรดในแต่ละวันได้เลยนะครับ แล้วจะรู้ว่าเขาสามารถทำกำไรได้จริงหรือเปล่า ถ้าเกิดทุกท่านพอใจในที่นี้รับความเสี่ยงได้ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ